สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นแมป city บ้านนานะแต่นี่เป็นตัวแม่เจอกลายเป็นผู้หญิงไปแล้วนั่นตัวนิวเองที่ยืนอยู่ ก็เดิน เหมือนของจริงมากเลย มีวัดมีอะไรด้วย มีขนมให้กินด้วย นี่ อะไร
นี่เราอยู่กันที่ไหนอะ
ที่
ที่วัดใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้แม่ก็เดินตามออนิวไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่เอาที่ไปสร้างบ้านตรงนั้น
อันนี้เรามาซื้ออะไรสังฆทานใช่ไหม
ใช่
เรากดซื้อได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
กดค้างไว้ถึงจะซื้อได้
อ๋อต้องกดค้างไว้นะ อันนี้ออนิวสอนแม่เล่นครั้งแรกเลยนะ
ไปเอาไอ้สังฆทานป้า
อ๋อป้าก็เล่นเป็นนี่
ป้าเล่นดินพระ
ป้าเล่นเป็นพระนะนี่
พระเล่นดินพระ
อันนี้นี่เสร็จแล้วเราก็ไปถวายพระกันนะเอาสังฆทานไปถวายเลย อันนี้เป็นวัดใช่ไหมครับมานิว
ใช่
นี่
แต่ตอนนั้นยังทำนั่งไม่เป็นไง
อ๋อตอนนี้เขานั่งได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สนุกไหมแบบนี้
สนุกมากเลย
อันนี้มีเพื่อนเข้ามานะชื่อสมพงษ์ด้วยนะคุณสมพงษ์ก็จะมาถวายสังฆทานเหมือนกันสักเต็มตัวเลย โอ้โห แบบนี้นี่เจ๋งจริงๆเลยนี่
เปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะ
เปลี่ยนชื่อได้ด้วยเหรอครับโอ้เจ๋งมากเลยอะ
ใช่
ดู อันนี้บอกอะไรอะสนใจหลวงพี่สนใจรับผมเป็นเด็กวัดไหมครับ <laughs> อ๋อพิมพ์คุยกันแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับลูก
ใช่แต่มันจะให้แบบพูดแล้วนะพูดแล้วคนมันก็จะพูดกันเขาไม่พิมพ์กันแล้วอ่ะ
อ๋อมีคนพูดกันด้วยแต่เราชอบพิมพ์นะเพราะว่าอันนี้เรา
ไม่มันจะอัปเดตเป็นพูดแล้วไง
อ๋อเหรอโหแบบนี้นั่นเองแม่ก็ไม่เคยเล่นนะนี่แต่แบบนี้สนุกดีนะเหมือนบ้านแม่ตอนแม่เด็กๆเลยอ่ะก็จะอยู่ตามชนบทอะไรแบบนี้นะ
แบบนี้ก็สนุกมากเลยนะ
ใช่แบบนี้สนุกมากเลยเนาะก็เดี๋ยวเรา จะอัดคลิปให้ทุกคนชมไปพร้อมๆกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ถ้าเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปออนิวก็ฝากอะไร
ฝากกดไลค์
กดไลค์และอะไรอีก
กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง
ให้ช่อง
โกโก้
อ้าว
โอลี่
ไม่ใช่ช่องโกโก้ดิให้ช่อง Allnew Channel ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราให้ทุกคนไปชมกันยาวๆเลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย